สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้โห น้ำแรงมาก น้ำแรงมาจากไหนไปดูกันนะครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้าตัวรถเข็น สาม แผงโซล่าเซลล์เป็นแผงโมโน รับแสง สอง ด้าน ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์ สาม แผ่นไปเลย นี่นะครับ ตัวนี้กางได้มีโช้ครองรับแรงกระแทกได้นะครับ เก็บได้ การกางก็จะเป็นลักษณะนี้ รถเข็นเป็นเหล็กกัลวาไนซ์มีโช้คทั้ง สี่ มุม ใช้ได้ทนเป็น สิบ ปีเลยอ่านะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าตัวพระเอกเลยปั๊มไดโวสองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้นี่นะครับ น้ำออก หก นิ้วไปเลยนะครับ แรงออกสะใจเราพันเทปละลายกันน้ำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะใช้งานได้ยาวนานอีก โอ้โห มาดูการใช้งานลูกค้าต่อท่อออกมาแบบนี้ก็เอาไปจุ่มในบ่อในสระได้เลยนะครับ สูบบ่อสูบสระได้ตอนนี้เราทดสอบอยู่ที่ประมาณ
สวัสดีครับเวลา
แปดโมงสี่สิบนาทีอ่านะครับ
ที่ตอนนี้แปดโมง
มาดูนาฬิกา
ประมาณเกือบสี่สิบแล้วนะครับ
ให้ดูนาฬิกาเลยว่าเราทดสอบช่วงเช้านะครับ แปดโมงกว่าๆก็ทดสอบได้เลย
ห้า
นี่นะครับ รับแสงสองด้านนะครับ กางให้โดนแดด ง่ายๆครับ แยกบอร์ดกล่องไฟเดินสายไฟ ยี่สิบ เมตร เปิดสวิตช์เบรกเกอร์ใช้งานได้ทันทีอ่าเปิดใช้งานได้ตลอดทั้งวันได้เลย นี่นะครับ โอ้โห ท่อใหญ่ หก นิ้วไปเลย นี่นะครับ สูบจากสระจากคลองได้ โอ้โห มาดูนะครับ ความแรงความเยอะของน้ำนี่แค่ทดสอบเวลา แปดโมงกว่านะ ถ้าเที่ยง
เออนะ
บ่ายๆก็จะออกดีกว่านี้นะครับผม นี่คือปั๊มจุ่มไดโวโซล่าเซลล์รถเข็น สาม แผง สนใจติดต่อ ที เค โซล่าเซลล์ได้เลยครับ